ค่ะ สวัสดีตอนเช้าวันที่ 25 กรกฎาคม 2567 นะคะ พ่อกินข้าวเช้าคนเดียว เฮ้ย วันนี้แม่ไปโรงพยาบาลนะคะ หมอนัดตรวจ แม่ไปโรงพยาบาล หมอนัดตรวจนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆทุกท่านเลยค่ะ พ่อทานข้าวเช้าคนเดียว แม่ไปโรงพยาบาล ลูกสาวคนโตไปส่งนะคะ หมอนัดนะคะ พ่อกินข้าวกับต้มจืดแล้วก็ไข่ตุ๋นนะคะ
ให้เราไปโรงพยาบาล
ฮะ
ไปโรงพยาบาลเหรอ
โรงพยาบาลแม่ม้อไง
อืม
พ่ออิ่มแล้วเหรอ อิ่มยัง อิ่มแล้วเหรอ
อืม
พ่ออิ่มแล้วนะคะ โอ้ กินข้าวหมดเลย เดี๋ยวพ่อจะขยำกล้วยกินข้าวกินกล้วยกับยานะคะ
อะไรไปอ่ะ
เอารถแม่ไปไง
หืม
รถสำล้อแม่
เอาไปอ่ะ
ฮะ
เอาไปอ่ะ
ไปตั้งแต่6 โมงแล้ว
ไปอ่ะ
ไปเร็วก็ได้คิวเร็ว ไปเร็วก็คิวเร็ว สวัสดีค่ะ พ่อทานข้าวอิ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวเอายาให้ ยาเม็ดแรก รอแป๊บนึง อ๋อ ยำกล้วยอ่ะ เออ ถ้วยนั้นแหละ ถ้วยกล้วย นั่นแหละ ถ้วยกล้วย เดี๋ยวเอาน้ำล้างมือให้